อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้จะมาชวนทำเต้าฮวยน้ำขิงเย็นร้อน เครื่องดื่มสมุนไพรต้านหวัดสุดฮิต แต่ไม่ต้องไปรอต่อคิวที่ร้าน คุณก็สามารถทำดื่มเองง่ายๆได้ที่บ้าน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เริ่มที่ใส่วิปปิ้งครีมลงในภาชนะ ตามด้วยนมถั่วเหลือง ผงเต้าฮวยเย็นกลิ่นมะลิตราโลโบ งาขาวคั่วบด งาดำคั่วบด คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟจนเดือด เสร็จแล้วปิดไฟ ยกลงเตรียมไว้ ต่อไปเราจะทำน้ำขิงกันค่ะ ใส่น้ำลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง ต้มจนเดือด ใส่ผงขิง คนให้เข้ากัน พอเดือดแล้วปิดไฟ เตรียมไว้เป็นน้ำขิงเกล็ดหิมะและน้ำขิงร้อน จัดน้ำขิงเกล็ดหิมะลงในภาชนะ รับประทานคู่กับข้าวบาเล่ต้มสุก ลูกเดือยต้มสุก แปะก๊วย ไข่มุก brown sugar ไข่มุกสีทอง ถั่วแดงหลวงต้มสุกเชื่อม ลำไยแห้งต้มสุก และเต้าฮวยงาดำ จากนั้นใส่ลำไยสีทองลงในภาชนะ ตามด้วยแปะก๊วย เต้าฮวยงาดำ น้ำขิงร้อน และปาท่องโก๋กรอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เต้าฮวยน้ำขิงเย็นร้อน ไม่ว่าจะเป็นแบบร้อนหรือแบบเย็นก็ชื่นใจ และคุณก็สามารถทำดื่มเองง่ายๆได้ที่บ้าน เพียงแค่มีโลโบ ก็อร่อยล้ำมีสไตล์ได้แล้วล่ะค่ะ